สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Samsung A ห้าหนึ่ง นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ แล้วก็จะติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลย เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไง อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปเรามาดูทัชสกรีนกันบ้างนะคะ อันนี้จะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชไม่ได้มันก็จะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ ที่เห็นเป็นเส้นสีดำๆบนหน้าจอ อันนี้จะเป็นคลื่นของความถี่หน้าจอนะคะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นนะคะ นี่จะเป็นคลื่นความถี่ของจอนะคะ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็น คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็ต่อไป สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ Samsung A ห้าหนึ่ง สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ